อ่ะนักเรียนเปิดหนังสือหน้าสิบสองดูไปพร้อมๆกันเลยหน้าสิบสอง ให้นักเรียนทบทวนการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน แล้วก็จำนวนคละ ถ้าหากว่าตัวส่วนมันไม่เท่ากันทำยังไง เราจะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนเช่น อาเปรียบเทียบเศษหนึ่งส่วนสองกับเศษห้าส่วนหกนักเรียนดูตามหนังสือเลยนะคะนักเรียนเปิดหน้าสิบสองเหมือนกับครูไหม โอเคนะ อ่ะ ทีนี้เศษหนึ่งส่วนสองกับเศษห้าส่วนหกนักเรียนจะสังเกตว่า ตัวส่วนมันคือเลขสองกับเลขหกซึ่งมันไม่เท่ากันมันไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เราต้องทำตัวส่วนให้มันเท่าก่อนกรณีนี้ อันไหน อันที่ง่ายที่สุดก็คือทำส่วนสองให้เป็นหก สองจะเป็นหกได้ก็ต้องหาตัวที่มันมาคูณกับสองแล้วมันได้หก สองคูณอะไรจะได้หกคะ ชูนิ้วชูนิ้วสองคูณอะไรได้หก สามเนาะแล้วก็สามมาคูณเห็นไหมคะ คูณเมื่อเราคูณแล้วเราจะต้องคูณที่เศษด้วยก็เป็นหนึ่งคูณสาม แล้วก็ส่วนด้วยสองคูณสามมันก็จะได้หนึ่งคูณสามได้ สามสองคูณสามได้หก ใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นเศษสามส่วนหกแล้วนักเรียนสังเกตว่าหกกับหกส่วนหกกับส่วนหกมันเท่ากันแล้ว เมื่อส่วนกับส่วนมันเท่ากันแล้วเราสามารถเปรียบเทียบได้ยัง ได้แล้วว่าสามมันน้อยกว่าหกกว่าห้าเพราะฉะนั้นเราก็เอาที่โจทย์ให้มาว่า เศษหนึ่งส่วนสองน้อยกว่าเศษห้าส่วนหก อ่ะทีนี้ ทำแบบฝึกหัดเนาะ ทำแบบฝึกหัดหน้าสิบสอง ข้อหนึ่งใหญ่ให้นักเรียนเปรียบเทียบ โดยใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงข้อที่หนึ่งไหนตอบปากเปล่าก่อนเดี๋ยวครูถามก่อนเนอะข้อที่หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่กับเศษสามส่วนแปด เราจะต้องทำตัวน้อยให้เป็นตัวมากมันจะง่ายนะคะทำสี่ให้เป็นแปด
ครับ แบบนี้ ใช่ไหมครับอันนี้ใช่ไหม
โดยเอาอะไรมาคูณคะ โดยเอาอะไรมาคูณคะชัยวัฒน์
ครับ
ชัยวัฒน์สี่จะเป็นแปดหาอะไรมาคูณ คูณด้วยอะไรคะจะเป็นแปด
สี่จะเป็นแปดหาร
สี่คูณอะไรได้แปด
สี่สอง
เออก็เอาสองมาคูณ
เอาสองมาคูณ เอาสอง
ก็สองมาคูณแล้วก็สองคูณตัวเศษด้วยสองคูณหนึ่งได้ สองสี่คูณสองได้แปดก็เป็นเศษสองส่วนแปดทีนี้เราก็เปรียบเทียบได้สองน้อยกว่าสามเพราะฉะนั้นข้อแรกใส่เครื่องหมายอะไรคะ
สอง
ใส่เครื่องหมายอะไรลูกชัยวัฒน์
มากกว่าเนาะ
มากหรือน้อย
มากกว่าเนาะ
สองสองน้อยกว่าสามใส่เครื่องหมายอะไรคะ
มาก
สองน้อยกว่าสามใส่เครื่องหมายอะไร
น้อยกว่า
เออใส่เครื่องหมายน้อยกว่า
น้อยกว่า
โอเค นักเรียนดูตรง ดูตารางตรงกลางเห็นไหมคะเขามาร์กเอาไว้ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันให้ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนดูในหนังสือของตัวเองเห็นไหมคะ อ่านตามด้วยนะคะอ่านตามในใจกับครูเลย แล้วจึงเปรียบเทียบตัวเศษ เศษส่วนใดที่ตัวเศษมากกว่าเศษส่วนนั้นก็จะมากกว่าเศษส่วนใดที่ตัวเศษน้อยกว่าเศษส่วนนั้นก็จะน้อยกว่าอันนี้ครูเติมให้ แต่ถ้าหากว่ามันเท่ากันก็ใส่เครื่องหมายอะไรคะ เท่ากับใช่ไหม อ่ะทีนี้ ต่อไปมาดูจำนวนคละ เปรียบเทียบหน้าต่อไปหน้าสิบสามนะคะให้นักเรียนเปรียบเทียบสองเศษสองส่วนห้ากับสองเศษสามส่วนสิบ เปรียบเทียบจนจำนวนนับสองกับสองมันมีเท่าค่าเท่ากันมาดูที่เศษส่วนเศษสองส่วนห้ากับเศษสามส่วนสิบ อ่ะ จากกรณีนี้เราจะต้องทำตัวส่วนตัวส่วนคือห้าให้เป็นสิบโดยหาจำนวนมาคูณจำนวนที่จะมาคูณกับห้าเราได้สิบก็คือสองเห็นไหมคะเราก็เอาสองไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน สองคูณสองได้สี่ ห้าคูณสองได้สิบนักเรียนจะเห็นว่าส่วนสิบมันเท่ากันแล้วคือสิบกับสิบแล้วก็มาเปรียบเทียบที่ตัวเศษตัวเศษคือเลขสี่กับเลขสาม สี่มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าสามคะ มีค่ามากกว่าเพราะฉะนั้นจำนวนสองเศษสองส่วนห้าจึงมีค่ามากกว่าสองเศษสามส่วนสิบ อ่ะอ่านในตารางที่เขาให้มาอันนี้นะคะคือสรุปนะคะ เขาบอกว่าการเปรียบเทียบจำนวนคละให้เราเปรียบเทียบที่จำนวนนับก่อน อย่างกรณีนี้สองมันเท่ากับสองใช่ไหมคะมันเทียบไม่ได้เราก็มาดูที่ตัวเศษส่วน จำนวนที่มีจำนวนนับมากกว่าจำนวนนั้นย่อมมีค่ามากกว่าแต่ถ้าจำนวนนับเท่ากัน เราก็มาเปรียบเทียบที่เศษส่วนเป็นลำดับต่อไปเหมือนกรณีที่ผ่านมา แต่ถ้าหากว่าจำนวนนับมันไม่เท่ากันเราก็เปรียบเทียบได้เลยเช่นสมมติว่าครูยกตัวอย่างว่า ครูยกตัวอย่างว่า สองเศษห้าส่วนสิบกับสามเศษสองส่วนแปด อ่ะเอาใหม่นะสองเศษห้าส่วนสิบกับสามเศษสองส่วนแปดเราก็เปรียบเทียบได้หรือยังคะอันนี้ ได้เลยเพราะว่าเปรียบที่เทียบที่จำนวนนับเลยใช่ไหมคะสามมีค่ามากกว่าสองเราก็เปรียบเทียบได้เลย อ่ะมาดูนักเรียนมาดูหน้าสิบสาม หน้าสิบสามนะคะ เดี๋ยวครูจะถาม ทีละคนนะคะเมื่อครูถามใครให้คนนั้นเปิดไมค์แล้วตอบคำถามครูนะคะ ข้อที่หนึ่ง หน้าสิบสามนะข้อที่หนึ่ง หนึ่งเศษสามส่วนสี่กับหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสอง เอาใครดีอ่ะ อัชบุญอัชบุญตอบคุณหน่อยลูกใส่เครื่องหมายอะไรระหว่างมากกว่าน้อยกว่าแล้วก็เท่ากับ ข้อหนึ่งอะค่ะ
มากกว่าครับ
ข้อหนึ่งตอบมากกว่าอ่ะ เรามาดูจริงไหมมาดูเลขหนึ่งกับเลขหนึ่งมันเท่ากันเปรียบเทียบไม่ได้มาดูที่ตัวเศษตัวเศษส่วนคือเศษสามส่วนสี่กับเจ็ดส่วนสิบสอง ทีนี้ เศษสามส่วนสี่เราจะต้องทำส่วนให้เป็นสิบสองโดยเอาสามไปคูณใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเมื่อสามคูณสี่ก็ได้สิบสองตัวส่วนเท่ากันต่อไปเอาสามคูณสามได้เท่าไหร่คะ สามคูณสามได้เก้า เก้าส่วนสิบสองกับเจ็ดส่วนสิบสองก็เปรียบเทียบได้แล้วเพราะฉะนั้นตอบมากกว่าอาชบุญตอบถูกไหมคะ ตอบถูกเก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สอง กนกกร กนกกรทนผักแว่นตอบคุณหน่อยลูกข้อสองตอบอะไรคะ
ข้อสองตอบ
เครื่องหมายนะคะระหว่างมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ จำนวนนับเท่ากันเลขสองกับสองเท่ากันมาดูที่เศษส่วนเศษสามส่วนเจ็ด ตัวหนึ่งส่วนเป็นเจ็ดตัวหนึ่งส่วนเป็นยี่สิบเอ็ดหาจำนวนมาคูณกับเจ็ดแล้วได้ยี่สิบเอ็ดจำนวนจำนวนนั้นคือเลขสาม เมื่อสามเอามาคูณแล้วเราก็ต้องคูณที่ตัวเศษด้วย ตัวเศษคือสาม สามคูณสามได้ สามคูณสามได้เท่าไหร่คะกนกกรตอบครู
หก
สามคูณสามได้ สามคูณสามได้เก้าข้างล่างเจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด
เก้า
เทียบได้แล้วเก้ากับสิบเอ็ดเก้ามันน้อยกว่าหรือมากกว่าสิบเอ็ด
น้อยกว่าสิบเอ็ด
อ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ตอบน้อยกว่าหรือมากกว่าคะ
มากกว่า
เอา เอาใหม่ตอบใหม่อีกครั้งหนึ่งมากกว่าหรือน้อยกว่าคะเก้ากับสิบเอ็ด เก้าน้อยกว่าหรือมากกว่าสิบเอ็ด เก้ามีค่า น้อยหรือมากกว่าสิบเอ็ด
น้อยกว่าค่ะ
อ่าข้อนี้ตอบน้อยกว่ามีค่ะต่อไปข้อที่สี่เมื่อกี้เอ่อต้นกล้าต้นกล้าอยากตอบต้นกล้าข้อสี่ตอบอะไรลูก มากกว่าหรือน้อยกว่า หรือเท่ากับ
มากกว่าครับ
มากกว่าค่ะเพราะว่ามันจะได้เก้าส่วนสิบห้าใช่ไหมคะเก้ามันมากกว่าเจ็ด อ่าต่อไปข้อที่ห้าเอาสองมาคูณกับแปดได้สิบหกแล้วสองคูณสามได้หกหกส่วนสิบหกกับหกส่วนสิบหกมันก็เท่ากันใช่ไหมคะ ข้อห้าใส่เครื่องหมายเท่ากันค่ะ ต่อไปข้อที่หก ต่อไปข้อที่เก้าโดยเอาห้าไปคูณ ทำสี่ให้เป็นยี่สิบโดยเอาห้าไปคูณเมื่อห้ามาคูณเราก็ต้องเอาตัวเศษคือสามมาคูณสามคูณห้ามันได้สิบห้า สิบห้ากับเก้าเปรียบเทียบได้แล้วสิบห้ามันน้อยกว่าหรือมากกว่าเก้าคะ มากกว่าเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เค้กตอบว่าอะไรนะ น้อยกว่าจริงๆแล้วต้องตอบว่ามากกว่านะคะ อ่าเรามาดูด้านล่าง